เดินไปตามแสงตะวัน เดินตามฝันให้แสงวันนำทาง ในทุ่งหญ้าฟ้าเบื้องบน แดดลมฝน ก็จะเปลี่ยนเป็นความงาม อย่ามัวแต่ตั้งคำถามเฮินและวันสี่คราม จนลืมความเป็น
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสินสิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายสินสิพามากู้ถั่วดินไปต้มสู่ไทสมุทรสาครกินมื้อนี้ <laughs> ไทสมุทรสาครมายามฮอดเมืองขอนแก่น ก็เลยสิพามากู้บักถั่วดิน ถั่วลิสงเพิ่นก็เอิ้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเหง้านี่ดกเบิ่งแล้ว หมากอย่างหลายเลยค่ะนี่ ดกคักเป็นตาหน่าย ได้แล้วเหง้าหนึ่งแล้ว ยายสินดก ย้านมันไปถืก ย้านหัวมันบ่ขึ้นเบิด เฮ็ด โอ้ หมากดกแฮงพี่น้องเอ้ย ไป มาเด้อ มาเอาถั่วดินไปต้มเด้อบัดนี้เด้อ ได้เวลาแล้วเด้บัดนี้ ได้เวลาต้มถั่วดินแล้วบัดนี้ เอ้า โอ้ เอานี่ขาด ใหญ่ๆ ก็ถืกดินดูบ่ มันคือบ่ดกวะ มันเปื้อน ถั่วดิน ถั่วดิน เอาถั่วดินไปต้มก่อน มาเด้อพี่น้อง มากินต้มถั่วลิสงเด้อบาด เป็นหมากดกตั้งแต่อยู่ <laughs> หมากแรก ตอนแรกเป็นหมากดกแต่ว่าเปิ้น มา อันที่สองมาคือบ่ดกวะ อุ๊ย ว่าหน้าแขกติเหรอ หม้องใดมันชุ่มมาเนาะ บาดตัว สิดกกว่านี้เนาะเปิ้นเนาะ แม่ ป๊าด พี่น้อง แก๋วไปเลย อย่างนี้เลย <laughs> สองสามเหงาได้หม้อเลยนี่ สองสามเหงาได้หม้อดินเลย โอ้ หนักหัวดิวะ นี่ อันนี้ล้มลงไปฮอดไสเป็นหมากฮอด เปิ้น เหงานี่แม่เปิ้น มันคือคักคือแน่แท้เบิ่งแหน่ ป๊าด ปลูกสามในสิได้เป็นแปดร้อยหน่วยตัวนี้แหม ดกคักเนาะ ป๊าด ห้องขาด ห้องบ่ขึ้นเนาะมึง กัน ดกคักแท้พี่น้องเอ้ย มาเอาแนวเด้อ เอาแนวเด้อ เบิ่งเด้อ มันเหงาจั่งซี้นะ ตกสองสามเหงาสิได้เป็นกะต่า ดกแท้วะ โอ้ ในเต็มดีคัก โอ้ แกะบ่ออกเลยมึง ในเต็มพอรอเลย โอ้ย เอาตัวนี้เฮาก็สิได้เต็มกะต่าแล้วแม่เปิ้น นี่บ่ดก ยังบ่ทันแก่ดีปานใด บังคับ <laughs> เดี๋ยวไปต้ม มันยังแก่บ่ดีปานใด รอติ ส่วนเฮาปลูกวันนี้เฮาสิบ่ได้สองกระสอบพู้นเด้อ <laughs> เนาะเปิ้นเนาะ มันเป็นดกปานนี้แหม มันบ่เป็นเสี้ยนดินเนาะ มันเป็นได นี่ นี่ เฮ้ย ปลูกวันนี้เฮาสิได้สองกระสอบเด้อเปิ้นเนาะ เปิ้นเนาะ มันยังบ่ทันได้แก่ดี เอาส่ำนี้ก่อนนะเปิ้นเนาะ มันยังบ่ทันตรงแน่น บ่ทันได้แน่นปานใด ปาดโธ่ จั่งใดเอาบัดนี้ โอ้ มื้อลุนยายสินสิพามากู้ใหม่ดอกค่ะพี่น้อง มื้อนี้กู้ลองเบิ่งว่ามันเป็นหน่วยบ่ เป็นหน่วยดีอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันได้เต็มปานใด เอาส่ำนี้ก่อน มื้อหน้ายายสินสิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะอีก สิพามากู้ใหม่ แต่ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ